สวัสดีครับมาเจอกันกับช่อง YouTube Got Gooner พื้นที่ของคนรักอาร์เซนอลนะครับวันนี้มาเจอกันกับ GunnersNews นะครับ กับโอ้โหประเด็นการเสริมทัพที่มีรายงานที่น่าสนใจมาจาก The Athletic นะครับที่ บอกให้เห็นถึงแนวทางที่ชัดเจนเลยว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายในวันที่31สิงหาคมเนี่ย ตำแหน่ง Playmaker สรุปแล้วคนไหนมีโอกาสลุ้นมากที่สุด ผู้รักษาประตูที่จะดึงเข้ามาเนี่ยหลังจากดีลของอารอน แรมสเดล ล่มแล้วเนี่ยจะไปมองที่ใครแทนนะครับรวมไปถึงตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเนี่ยเดี๋ยวจะไปพูดกันว่ามีความเป็นไปได้ขนาดไหน กับการที่จะเซ็นสัญญามาเสริมทัพในตลาดช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็เดี๋ยวทิ้งท้ายกันด้วย การคาดการณ์11ตัวจริงนะครับกับเกมเปิดสนาม พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่น 2021 ถึง 2022 นะครับที่อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนน้องใหม่ อย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับในคืนวันศุกร์ เวลาตี 2นะครับเป็นคู่เปิดหัวประจำซีซั่นนี้เลยเตะเป็นคู่โทนคู่เดียวเลยในคืนวันศุกร์นะครับวันนี้จะเป็นรายงานที่นำมาฝากกันใน คลิปข่าววันนี้นะครับยังไงเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel YouTube Got Gooner ด้วยนะครับ เริ่มต้นกันเลยครับที่ข่าวสารในวันนี้นะครับต้องบอกว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจ อย่างที่บอกกันไว้ครับไล่เรียงกันที่ผู้รักษาประตูกันก่อน ผู้รักษาประตูณเวลานี้เนี่ยจุดที่ชัดเจนก็คืออารอน แรมสเดลเนี่ย ที่เป็นเป้าหมายหลักนะครับของอาร์เซนอล กับการที่จะดึงตำแหน่งนายทวารมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้เนี่ย ดีลมันล่มไปแล้วครับเพราะว่าการ นัดพูดคุยกันเมื่อวันพุธที่ผ่านมาของตัวแทนจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและก็อาร์เซนอล ไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่ควรจะเป็นครับ เดลติกที่เขียนข่าวนี้โดยคุณเจมส์แม็กนิโคลัสเนี่ยระบุว่าอารอน แรมสเดลเนี่ยเป็น ผู้รักษาประตูที่ทั้งมิเกลเตต้าแล้วก็สตาฟโค้ชนะครับ รวมถึง ทีมงานในสโมสรเนี่ยมองว่าจะไม่ได้เข้ามาเป็นเพียงแค่ backup ของ แบเลโนในซีซั่นนี้เท่านั้นแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่ง ให้กับอาร์เซนอลได้เลยอาร์เซนอลเลยมองนักเตะผู้รักษาประตูคนนี้เนี่ยเป็นเป้าหมายคนสำคัญแล้วก็ยังมีโควต้า homegrown ด้วยอายุเพียงแค่ 23 ปี รายงานระบุว่าอาร์เซนอลได้มีการตามดูผลงานของ อารอน แรมสเดลมาสักระยะแล้วนะครับและเชื่อว่า นอกจากจังหวะการเซฟด้วยมือเนี่ย การเล่นบอลด้วยเท้าก็ทำได้ดีแล้วก็ยังมีความ ใจกล้าในการออกมาตัดบอลจากลูกครอสนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยดูจะเป็นจุดอ่อนของแบเลโนอยู่อาร์เซนอลก็เลยมองแรมสเดลเป็นเป้าหมายหลัก แต่ปรากฏว่าหลังจากการ พบปะพูดคุยกันที่โรงแรมซอฟต์เวลเฮาส์ ปรากฏว่าอาร์เซนอลเนี่ยยื่นข้อเสนอแรกที่ 20 ล้านปอนด์ครับบวกกับ add-on ในการพูดคุยกันนั่นคือข้อเสนอที่อาร์เซนอลหวังที่จะให้มีความคืบหน้า แต่ปรากฏว่าฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต้องการค่าตัวในระดับ 35 ล้านปอนด์ มันจึงชัดเจนครับว่าอาร์เซนอลได้ล้มเลิกแผน กับการคว้าตัวแรมสเดลไปแล้วด้วยราคาที่มันแพงเกินไป 35 ล้านปอนด์ คราวนี้ ผู้รักษาประตูคนต่อไปที่อาร์เซนอลจะมองเนี่ยมันจะมีความต่างจากอารอนแรมสเดลแหละแรมสเดลที่ตอนแรกจะยอมจ่ายในระดับ 20 ล้านปอนด์เนี่ย นั่นเป็นเพราะว่า เขาถูกมองจากทีมงานของอาร์เซนอลว่ามีโอกาสจะก้าวเป็นมือหนึ่งแทนเลโน่ได้ใน อนาคตเลย เป็นมือหนึ่งได้ยาวๆด้วยเพราะอายุยังน้อยแถมมีโควต้า homegrown ด้วยใช่ไหมครับ พอไม่ได้แล้วเนี่ย กับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ถึงวันที่31สิงหาคมเนี่ยอาร์เซนอลจะเลือกมองผู้รักษาประตูที่เข้าเป็น backup โดยเฉพาะคือง่ายๆเข้าเป็นมือ2และมีราคาถูกกว่าอารอนแรมสเดลหรือจะเป็น option ในการยืมตัวก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ คนที่มีการพูดถึงกันก่อนหน้านี้ แซมจอห์นสโตนครับผู้รักษาประตูของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษเหมือนกันนะฮะ แรมสเดลเนี่ยไม่ใช่ผู้รักษาประตูในสไตล์ที่อาร์เซนอลมองหา และเชื่อว่าจากการที่เคยถูกเรียกตัวทีมชาติอังกฤษไปแล้วเนี่ยทำให้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะมองค่าตัวไม่ต่ำกว่า10ล้านปอนด์ขึ้นไปดังนั้นอาร์เซนอลจะไม่มองแซมจอห์นสโตนเข้ามา ในตลาดซัมเมอร์นี้ คนที่อาร์เซนอลมามองก็คือคนนี้ครับเนโต้ผู้รักษาประตูบราซิเลียนวัย32ปี ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีข่าวจากสื่อสเปนก่อนมุนโดเดปอร์ติโบเคยเล่นนะครับคราวนี้ดิแอตเลติกมารายงาน ว่าณเวลานี้เนี่ยเนโต้มีความเป็นไปได้ที่อาร์เซนอลจะไปเซ็นสัญญา โดยการที่เจ้าตัวเนี่ยก็เป็นมือ2อยู่แล้วนะไปรองมาร์คอังเดรแทสเตเกนในสโมสรบาร์เซโลนาแล้วบาร์ซ่าเนี่ยแม้จะปล่อยเลโอเนลเมสซี่ไปแล้วแต่พวกเขายังต้องการที่จะปล่อย นักเตะส่วนเกินถ้ามันเป็นไปได้เพื่อที่จะลดเพดานค่าเหนื่อย เนโต้เนี่ยเชื่อว่าได้รับค่าเหนื่อยอยู่ประมาณ 55,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับกับสัญญาที่เหลืออยู่2ปีอาร์เซนอลก็เลยหวังว่าดีลนี้เนี่ยจะเจรจามายืมตัวเอาง่ายๆคือใช้งานระยะสั้นเข้าเป็น backup เพราะว่าผู้รักษาประตูที่มีอยู่อย่างอาเร็กรูนาซันอาร์เธอร์โอคอนโค หรือว่าคาวไฮเนี่ยยังดูไม่ใช่มือ2ที่ดูไว้น่าไว้วางใจมากนักนะครับ ประกอบกับเนโต้เนี่ยมีเอเย่นที่ชื่อว่าเคียชูรับเชียน เคียชูรับเชียนเนี่ยโอ้โหมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับอาร์เซนอลและก็เอดูผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคอย่างมากนะครับเพราะว่าเคยนำทั้งดาวิดลุยส์เซเด็กโซเรสและก็วิลเลียน ที่อยู่ในการดูแลของเขาเนี่ยมาเซ็นสัญญากับอาร์เซนอล แต่ว่าดีลนี้เดียเลติกยืนยันว่ามันจะไม่ได้เกิด จากเพียงเพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเคียชูรับเชียนกับเอดูเท่านั้นนะครับ แต่เป็นดีลที่อาร์เซนอลก็ทีมงานอาร์เซนอลมีการวิเคราะห์แล้วว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมในการเข้ามาแก้ปัญหาตำแหน่งมือ2ในช่วงเวลา1ซีซั่นต่อจากนี้ และก็เป็นตัวเลือกที่ ราคาไม่แพงด้วย ดังนั้นก่อนหน้านี้ที่จะทุ่มกับแรมสเดลเนี่ยผมมองว่าเป็นโควต้า homegrown ได้ในระยะยาวเป็นมือหนึ่งได้ในระยะยาวฝีมือดี อายุ 23 ปีมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งได้แบบนั้นแต่ว่ากับการที่อาร์เซนอลไปทุ่มซื้อเบนไวท์ซึ่งมีโควต้า homegrown อยู่แล้วเนี่ยแล้วก็พลาดเป้าหมายหลักแล้วกับผู้รักษาประตูจึงไม่ใช่จุดที่อาร์เซนอลจะลงทุนด้วย ตัวเลข มากมายอะไรนะก็เลยมีโอกาสครับที่จะเป็นเนโต้ที่อาร์เซนอลจะเลือกยืมตัวมาร่วมทีม ดังนั้นมันก็จะ save เงินไปและอาร์เซนอลจะไปมองการเสริมทัพในตำแหน่งในพื้นที่อื่นๆได้ครับ จุดที่อาร์เซนอลมองแน่นอนครับ playmaker คือตำแหน่งที่หลายคนลุ้นมาตลอดใช่ไหมครับ The Athletic เคลียร์ไว้ชัดเจนครับแม้ว่าวิสโรจะต่อสัญญายาวแล้วแต่ว่าตำแหน่ง playmaker เนี่ยเป็นตำแหน่งที่อาร์เซนอลยังขาดอยู่ แล้วก็โจวิลล็อกก็ตกลงย้ายไปร่วมทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนนี้ตกลงค่าตัวก่อนอาร์เซนอลตอบรับข้อเสนอ 20 ล้านปอนด์บวกกับโบนัสเพิ่มเติมในอนาคตนะครับที่คาดว่าจะไปถึงระดับ 25 ล้านปอนด์ และล่าสุดวิลล็อกก็ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวในการย้ายอยู่นิวคาสเซิลเป็นที่เรียบร้อย เป้าหมายอันดับหนึ่งของอาร์เซนอลตั้งแต่เริ่มเข้าสู่ตลาดซัมเมอร์นี้เนี่ยคือมาร์ตินโอเดการ์ดมาตลอด ซึ่งพอโอเดการ์ดกลับไปอยู่เรอัลมาดริดเนี่ยเรอัลมาดริดก็พยายามพูดคุยกับนักเตะครับแล้วก็มีความชัดเจนว่าเจ้าตัวยังมีส่วนสำคัญในแผนของเรอัลมาดริดอยู่ แต่ว่าอาร์เซนอลก็ยังเชื่อว่า โอเดการ์ดมีโอกาสย้ายครับเนื่องจาก เมื่อเดือนมกราคมที่อาร์เซนอลเซ็นสัญญาโอเดการ์ดมา ด้วยรูปแบบการยืมตัวเป็นเวลา 6 เดือนเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าโอเดการ์ดมีจุดยืนชัดเจนกับทางเรอัลมาดริดแล้วครับว่าเขาต้องการโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องในฐานะเป็นตัวจริงได้ลงอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วอาร์เซนอลก็ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่ว่ามันยังมี โอกาสที่โอเดการ์ดจะรู้สึกแบบนั้นกับทางเรอัลมาดริดแล้วอาร์เซนอลก็จะมีโอกาสในการเซ็นสัญญา นักเตะมาร่วมทีม ซึ่งอาร์เซนอลหวังที่จะให้โอเดการ์ดเป็นคนผลักดันดีลนี้เหมือนกับเดือนมกราคมคือให้โอเดการ์ดรู้สึกถึงโอกาสที่เขาต้องการแล้วก็ไปแจ้งกับเรอัลมาดริดเพื่อให้ดีลย้ายทีมมันเกิดขึ้น และนักเตะก็เหลือสัญญาเพียงแค่2ปีด้วยนะครับ สุดสัปดาห์นี้ลาลิกาสเปนจะ เปิดฉากขึ้นเหมือนกับพรีเมียร์ลีกนั่นแหละดังนั้น The Athletic เขาก็เชื่อว่าโอเดการ์ดจะเห็นภาพของตัวเองชัดเจนว่า ในภาพรวมการใช้งานของกุนซือคนใหม่อย่างคาร์โลอันเชลอตติเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนในแผนการทำทีม ได้ลงเป็นตัวจริงไหมหรือว่าเป็นตัวสำรองที่ อยู่ในลำดับที่เท่าไหร่แบบนั้นนะครับ ดังนั้นอาร์เซนอลจะเห็นภาพชัดขึ้นหลังจากสุดสัปดาห์นี้และอาร์เซนอลมีความพร้อมเต็มที่ครับถ้าโอเดการ์ดแจ้งเรอัลมาดริดเมื่อไหร่เรอัลมาดริดพร้อมขายเมื่อไหร่ อาร์เซนอลจะเดินหน้าเจรจาดีลนี้ทันที นั่นหมายความว่าตำแหน่ง playmaker จากมุมมองของ The Athletic โดยคุณเจมส์แม็กนิโคลัสเนี่ยเขาก็ยังเชื่อว่าอาร์เซนอลยังคงลุ้นไปที่ดีโอเดการ์ดแล้วมันก็มีการเปิดเผยเหตุผลมาเพิ่มเติมแล้วว่าอาร์เซนอลอาจจะรอเปิดซีซั่นให้มันชัดเจนว่าเขาอยู่ในตัวเลือกลำดับที่เท่าไหร่ของคาร์โลอันเชลอตตินะครับ แต่อาร์เซนอลไม่ได้วางโอเดการ์ดแค่คนเดียวแล้วจบไปเลยกับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของตลาด ชื่อนี้กลับมาแล้วครับฮุสเซมอาอูอาร์ โหมีหลายคนพูดถึงมากนะครับเวลาไลฟ์ก็จะมีคนคอมเมนต์ถามชื่อฮุสเซมอาอูอาร์อยู่เสมอนะครับ อาอูอาร์เนี่ยเคยเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว แต่ปรากฏว่าโดนชองมิเชลโอลาสเนี่ยโกงค่าตัวครับ มิดฟิลด์วัย 23 ปีก็เลยยังไม่ได้ย้ายทีมมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็เล่นเกมเปิดสนามลีกเอิงไปแล้วนะครับ ในสัปดาห์ก่อนนะครับสัญญานักเตะเหลือ 2 ปีครับณเวลานี้ อาร์เนี่ยเล่นเป็น ผู้เล่นหมายเลข 8 ได้ แล้วก็สามารถที่จะปรับตัวมาเล่นในตำแหน่งของกลางตัวรุกได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าจะให้อาร์เซนอลปรับมาเล่น 4-3-3 มันก็จะเป็นตำแหน่งที่เหมาะกับเขามากที่สุดเหมือนกับที่เขาเล่นเกมเปิดสนามกับลียงนั่นแหละครับ ทำไมอาร์เซนอลไม่เร่งเจรจาอาอูอาร์ตั้งแต่แรกคำตอบคือซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลมองเป็นเป้าหมายสำคัญเลยนะครับเพียงแต่ว่าโดนโกงราคาอาร์เซนอลก็เลยเปลี่ยนเป้าไปเซ็นมิดฟิลด์เชิงรับอย่างโทมัสปาเตแทนในวันสุดท้ายของตลาดใช่ไหมครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอถึงเดือนมกราคมปีนี้ อาร์เซนอลก็มีความกังวลหลังจากที่ได้ มีการ scout ฟอร์มของนักเตะ มันก็เลยไม่ได้ทำให้อาอูอาร์เป็นตัวเลือกลำดับแรกๆนะครับ อย่างไรก็ตามด้วยเรื่องปัญหาเศรษฐกิจของฟุตบอลฝรั่งเศสณเวลานี้เนี่ย มันทำให้เชื่อว่าราคาค่าตัวของฮุเซม อาอูอาร์ ซัมเมอร์นี้ครับกับสัญญาที่เหลืออยู่เพียงแค่2ปีเนี่ย จากที่เคยโดนตั้งไว้ 5-60 ล้านยูโรเนี่ยจะลดลงมาเหลือที่ระดับ 25 ล้านยูโร หรือประมาณ 21.25 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เป็นโอกาสชั้นเยี่ยมนะครับกับการที่จะเซ็นสัญญาในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับแต่ว่าณเวลานี้ ตามรายงานระบุว่าอาร์เซนอลจะพยายามสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการยืมตัวฮุเซม อาอูอาร์มาร่วมทีมนะครับ อันนั่นคือการยืนยันของเดอะแอธเลติกเพราะฉะนั้นดีลนี้ก็ยังตัดออกไปไม่ได้อาร์เซนอลจะถามด้วยขั้นตอนการยืมตัวก่อนแต่ดูราคาที่เชื่อว่าลียงจะตอบรับเนี่ยโอ้โหมันเป็น rate ที่ จับต้องได้มากๆกับมิดฟิลด์รายนี้นะครับ ขยับมาที่หนึ่งคนเจมส์แมดดิสันเนี่ยโอ้โหก่อนหน้านี้มีรายงานสื่ออังกฤษหลายแห่งใช่ไหมครับคริสเวสลีย์จากฟุตบอลลอนดอนชาลส์วัตจากโกผู้สื่อข่าวสายอาร์เซนอลเล่นเรื่องนี้หลายคนสกายสปอร์ตก็ยังเล่นว่าอาร์เซนอลมีความสนใจแต่ว่าล่าสุด The Athletic ยืนยันว่าณเวลานี้เนี่ย อาร์เซนอลยังไม่ได้มีความจริงจังครับกับการที่จะเจรจา playmaker รายนี้มาจากเลสเตอร์ซิตี้ มันเชื่อว่าเป็นการถูกจับคู่กันมากกว่าเพราะว่า อาร์เซนอลกำลังมองหา playmaker มันก็เลยทำให้อาร์เซนอลไปมีข่าวเชื่อมโยงกับแมดดิสัน เดี๋ยวเราจะยืนยันว่านี่ไม่ใช่คนที่อาร์เซนอล กำลังไล่ล่าตัวอย่างจริงจังในเวลานี้นะครับ แม้ว่าความต้องการของสโมสรจะชัดเจนคือต้องการ playmaker ตัวสร้างสรรค์เกม และอาร์เซนอลยังไม่พร้อมที่จะเข้าไปเจรจากับแมดดิสันณเวลานี้ กับค่าเหนื่อยที่มีรายงานออกมาเนี่ยเดอะแอธเลติกเชื่อว่าปัจจุบันเนี่ย เจมส์แมดดิสันสัญญาที่เขาเซ็นไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 110,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และการย้ายมาอยู่กับสโมสรระดับ Big Six เนี่ยอาจจะทำให้เขาได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มมากขึ้น แต่แนวทางของอาร์เซนอลซัมเมอร์นี้เนี่ยแม้ว่าจะมีการทุ่มเงินกับเบนไวท์50 ล้านปอนด์หรือไปวางเงินกับการดึงอารอนแรมสเดล 20 ล้านปอนด์แต่ว่าทั้ง2คนเนี่ยทั้งเบนไวท์และแรมสเดลเนี่ยตามรายงานระบุว่าไม่ได้รับค่าเหนื่อยในระดับที่มากมายอะไรนะ เจ้าของสโมสรบอร์ดบริหารพร้อมจะสนับสนุนเงินในการซื้อตัวมาเสริมทัพ แต่ในเรื่องของค่าจ้าง ค่าเหนื่อยว่ากันง่ายๆมันต้องมีความสมดุล ดังนั้นด้วยตัวเลขค่าเหนื่อยของแมดดิสันและกับการที่อาร์เซนอลจะเซ็นเข้ามาแล้วต้องเพิ่มค่าเหนื่อยกับเขาเนี่ยมาเลยทำให้ดูดีลนี้เนี่ย ยังดูเป็นรองกับความเป็นไปได้ที่อาร์เซนอลจะเซ็นสัญญาโอเดการ์ดหรือ อาอูอาร์ มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้มากกว่า นั่นคือสิ่งที่ชัดเจน เดี๋ยวติกยืนยันว่าเป้าหมายของอาร์เซนอลณเวลานี้คือโอเดการ์ดแล้ว อาอูอาร์ กับมิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกม เว้นแต่ว่าอาร์เซนอลจะมีการออกสตาร์ทซีซั่นที่ย่ำแย่ถึงจะมีการเปลี่ยนแผนไปจากเดิมไปมองตัวเลือกอื่น ที่อาจจะมีการเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีมยกตัวอย่างเช่นแจมแมดดิสันเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเดี๋ยวเลติก ฟันธงไว้ว่าอาร์เซนอลมองไว้ที่โอเดการ์ดกับ อาอูอาร์ ก่อน กับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ มาดูกองหน้าตัวเป้ากันหน่อยนะครับ เลาตาโรมาติเนสเนี่ยเหลือสัญญากับอินเตอร์มิลานอยู่2ปี แล้วก็มีรายงานว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจครับซึ่ง เดลติกก็ยืนยันว่าอาร์เซนอลและสเปอร์เนี่ยมีความสนใจและมีความชื่นชอบ ตื่นเต้นไปกับโอกาสในการลุ้นเซ็นสัญญาเลาตาโรมาติเนสนะครับ แต่ปัญหาคือหลังจากที่อินเตอร์มิลานขายลูกากูให้กับเชลซีเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเปิดตัวแล้วด้วยนะครับ 97.5 ล้านปอนด์ มันก็ทำให้ความน่าจะเป็นในการที่อินเตอร์มิลานจะปล่อยนักเตะเพิ่มเติม มันน้อยลงเพราะเขาได้เงินจากลูกากู 97.5 ล้านปอนด์ฮัชราฟฮาคิมีก็ขายไปให้กับเปเชเงินเบื้องต้น 60 ล้านยูโรบวกอีก 10 ล้านยูโร เพราะฉะนั้นดิวเลาตาโร่มันมีโอกาสที่เป็นไปได้ค่อนข้างยากแล้วณเวลานี้ ส่วนทามี่อับราฮัมกองหน้าของเชลซีที่ตอนนี้ต้องบอกว่าดูเป็นส่วนเกินแล้วล่ะหลังจากที่ลูกากูย้ายมาร่วมทีมนะครับ มันชัดเจนว่าโรม่าต้องการตัวครับณเวลานี้แล้วก็พยายามจะเซ็นสัญญาอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็มีรายงานว่าพร้อมจะเซ็นสัญญาพร้อมกับใส่เงื่อนไขซื้อกลับให้กับเชลซีด้วยและถึงขั้นที่ว่าเชลซีก็ ต้องการที่จะขายกับโรม่ามากกว่าถ้าจะให้เลือกกับการที่จะขายกับอาร์เซนอลที่เป็นคู่ปรับร่วมลีกนะครับ แต่เดลติกเชื่อว่ามันยังมีความตื่นเต้นในการลุ้นดีลในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าอยู่ในเคสที่ว่า อาร์เซนอลณเวลานี้เนี่ย ตำแหน่งกองหน้าจะต่างจากผู้รักษาประตูแล้วก็กองกลางตัวรุกที่อาร์เซนอลพร้อมที่จะดึงเข้ามาเลยโดยที่ไม่ต้องปล่อยใครออกไปเพิ่มละหลังจากนี้นะแต่กองหน้าเนี่ยปัญหาคืออาร์เซนอลต้องปล่อยของที่มีอยู่ออกไปก่อน ถึงจะมีการเติมสล็อต ในตำแหน่งศูนย์หน้าเข้ามาได้ ซึ่งอาร์เซนอลเชื่อว่าลากาเซต มีโอกาสเป็นคนนั้น เพราะว่าโรม่าเนี่ยเคยให้ความสนใจลากาเซตเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว และมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่อาร์เซนอลจะเสนอลากาเซตให้กับ โรม่าอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยการที่ลากาเซตเหลือสัญญาปีเดียวกับอาร์เซนอลด้วยรับค่าเหนื่อยอยู่ 180,000 ด้วย อายุก็ 29 ย่าง 30 แล้ว ดังนั้นถ้าเกิดอาร์เซนอลสามารถเสนอลากาเซตให้กับโรม่าได้ มันยังมีโอกาสที่จะทำให้อาร์เซนอล มีลุ้นคว้าตัวแทมมี่อับราฮัมมาร่วมทีมเพราะว่าโรม่าต้องการหน้าเป้าแค่คนเดียวหลังจากที่เลือกตัดสินใจปล่อยเอดินเชโก้ไปให้กับอินเตอร์มิลานเพราะฉะนั้นในช่วง 2-3 สัปดาห์สุดท้ายก่อนตลาดจะปิด ยังมีดีลที่ยังลุ้นได้อีกมากครับ ผู้รักษาประตูกับเพลย์เมเกอร์ดูแล้วเป็นตำแหน่งที่อาร์เซนอลเดินหน้าลุยเต็มที่แน่นอนครับ เพื่อที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร่วมทีม list อย่างที่บอกไว้ผู้รักษาประตูณเวลานี้เนี่ยเนโต้เป็นคนที่ดูมีโอกาสมากที่สุดกับสัญญายืมตัวผู้รักษาประตูวัย 32 ปีรายนี้จะมาตอบโจทย์ในระยะสั้นในช่วงเวลา 1 ปีก่อนแล้วจะกลับไปหาแรมสเดลซัมเมอร์หน้าหรือไม่รอติดตามกัน เพลย์เมเกอร์ณเวลานี้โอเดการ์ดหลังผ่านสุดสัปดาห์ในลาลิกาสเปนจะเห็นความชัดเจนขึ้นครับว่าตำแหน่งของเขาอยู่ตรงไหนในแผนการทีมของคาร์โลอันเชลอตติ รวมไปถึงฮุสแซมโออาร์นะครับที่ ตอนนี้อาร์เซนอลสอบถามเรื่องยืมก่อนแต่ต้องดูว่าหลังจากนี้ลียงจะตอบมาเป็นยังไงแล้วราคาค่าตัวที่เชื่อว่า25ล้านยูโรหรือ 21.25 ล้านปอนด์ กับปัญหาเศรษฐกิจของฟุตบอลฝรั่งเศสเนี่ย อาร์เซนอลจะพร้อมยื่นข้อเสนอระดับนี้ไหมเพราะต้องถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจอย่างมากกับฮุสเซมโออาร์ แต่ต้องยอมรับว่าเขาไม่ใช่เพลย์เมเกอร์เบอร์ 10โดยธรรมชาติ แต่ก็สามารถลองปรับมาเล่นกันได้หรือจะปรับไประบบ 4-3-3 นั่นคือสิ่งที่อาร์เซนอลจะต้องตัดสินใจในช่วงท้ายตลาดแบบนี้นะครับเช่นเดียวกับเรื่องตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าอย่างที่เล่าไปนะครับ ส่วนใน คืนวันศุกร์นี้ครับอาร์เซนอลจะเปิดสนามเกมแรกแล้วนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นคู่เปิดหัวของ ลีกสูงสุดอังกฤษประจำซีซั่นนี้เลยนะครับ ตี 2ของคืนวันศุกร์นี้นะครับอาร์เซนอลจะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดกับทีมน้องใหม่ที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาโอ้โหมาเล่นในระดับพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรเลยนะครับอาร์เซนอลจะออกไปเยือน เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเลื่อนชั้นมาด้วยการเพลย์ออฟชนะสวอนซีซิตี้นะครับ ในขณะที่อาร์เซนอลก็จะ ออกไปเยือนพวกเขาในเกมนี้จุดที่น่าสนใจแน่นอนครับเราจะพูดถึง11ตัวจริงในแมตช์แรกกันนะครับ ความพร้อมณเวลานี้เนี่ยอาร์เซนอลจะไม่มีแน่ๆก็คือโทมัสปาเต้นะครับที่มีอาการบาดเจ็บมาจากเกมอุ่นเครื่องกับเชลซีนะครับ มีการเจ็บที่ข้อเท้าขวากว่าจะกลับมาซ้อมได้ก็ปลายเดือนสิงหาคมเลยนะครับ เอ็ดดี้เอ็นเคเทียก็เจ็บข้อเท้าขวากลับมาซ้อมได้ช่วงต้นเดือนกันยายนนะครับ ราเบียลมาการเยสเจ็บเข่าขวานะครับกลายเป็นหนักกว่าที่คาดนะครับเนี่ยกลับมาซ้อมได้ช่วงต้นเดือนกันยายนเหมือนกับเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย เท่ากับว่าอาร์เซนอลจะขาด3คนครับแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ย ไม่มีปัญหาให้น่ากังวลใจแต่อย่างใด กับการออกสตาร์ทในเกมแรกที่ก็ต้องเรียกโมเมนตัมเรียกความมั่นใจก่อนนะครับเพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่านัดที่2กับนัดที่3ของฤดูกาลเนี่ยโปรแกรมเราหนักครับ เจอเบรนท์ฟอร์ดเสร็จเดี๋ยวต้องไปเยือนเชลซีขออภัยนะครับเล่นในบ้านเจอเชลซีแล้วก็ไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ดังนั้นเกมแรกเป็นเกมที่อาร์เซนอลจำเป็นที่จะต้องเก็บ3คะแนนให้ได้หรืออย่างน้อยก็ต้องมีแต้มมาอย่างแย่ที่สุดแต่ถ้าอยากให้ดีที่สุดก็อยากให้เก็บ3คะแนนเพื่อให้มันเสริมความมั่นใจของขุมกำลังชุดนี้ให้มันมีโมเมนตัมกับช่วงออกสตาร์ทซีซั่นที่มันดีนะครับเพราะว่าเหมือนอย่างที่เราเคยคุยกันบ่อยๆครับซีซั่นที่แล้ว14เกมแรกเราเก็บได้แค่14แต้มเพราะฉะนั้น ช่วงครึ่งซีซั่นแรกช่วงออกสตาร์ทซีซั่นมันอาร์เซนอลมีบทเรียนแล้วว่าต้องกอบโกยแต้มให้ได้มากที่สุดหากจะหวังพื้นที่ฟุตบอลยูโร และเสือตัวจริงถูกคาดมาแบบนี้ครับผู้รักษาประตูชื่อว่าจะเป็นแบร์เลโน่แบ็คขวาคาร์ลัมแชมเบอร์สแบ็คซ้ายคีแรนเทียนี่ครับเซนเตอร์แบ็ค กาเบรียลมาการเยสไม่พร้อมฝั่งซ้ายก็ต้องเป็นปาโบมารีด้านขวาก็เบนไวท์ลงทุนขนาดนี้แล้วก็ต้องใช้เป็นตัวจริงนะครับคู่กลางกรานิตชาก้านะครับที่สถานการณ์พลิกผันในซัมเมอร์นี้เขาได้อยู่ทีมต่อเนี่ยก็จะปักหลักเป็นตัวจริงและเชื่อว่าอัลเบิร์ตซัมบี้โลคองกาจะเบียดโมเมดเอลเนนี่ลงได้เชื่อว่าถูกใจใครหลายคนนะครับโลคองกาเนี่ยเล่นบอลง่ายแล้วก็มีบอลสั้นยาวเอาตัวรอดได้เก่งแล้วก็มีความนิ่งนะครับน่าจะเป็นออปชั่นที่ดีกว่าในแดนกลาง ตัวรุกเอมิลสมิธโรครับเป็นเพลย์เมเกอร์ที่เรามีอยู่และต้องเลือกใช้งานในเวลานี้กับบทบาทเบอร์ 10 ของเขาในซีซั่นนี้นะครับปีกขวาแน่นอนนิโคลัสเปเป้ ด้านซ้ายเนี่ยเปียร์โอบาเมยองส่วนหน้าเป้าเป็นอเลซองลากาเซตนะครับส่วนบูคาโยซาก้าเนี่ยเพิ่งจะกลับมาเล่นเกมปรีซีซั่นนัดเดียว เกมเจอกับสเปอร์นะฮะตัวสำรองก็เลยถูกคาดว่าน่าจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงใน ช่วงครึ่งเวลาหลังหรืออะไรแบบนั้นนะครับ ก็ต้องติดตามครับกับเกมเปิดหัวซีซั่นนี้แล้วก็เป็นการเจอเบรนท์ฟอร์ดที่ดูชื่อชั้นเนี่ยอาร์เซนอลอาจจะดูเหนือกว่านะครับแต่ว่า เบรนท์ฟอร์ดชุดนี้มาด้วย แนวทางการเล่นที่ชัดเจนพวกเขาเล่นระบบหลัง 3-4-3 ได้เล่นระบบ 4-3-3 ได้ทดลองมา2ระบบกับช่วงปรีซีซั่นแต่ในเกม คืนวันศุกร์นี้ เชื่อว่าเขาจะเลือกเล่นระบบหลัง 3 เพื่อรับมืออาร์เซนอลกับการเล่นในบ้านเปิดหัวศึกพรีเมียร์ลีกเกมประวัติศาสตร์ของพวกเขานะครับ และตัวอันตรายแน่นอนคืออีวานโทนี่ซีซั่นที่แล้วเนี่ยยิงในแชมเปี้ยนชิพ33 ประตูรวมกับช่วงเพลย์ออฟด้วยนะครับ คือถ้านับเฉพาะในฤดูกาลปกติเนี่ยยิง31ลูกเพลย์ออฟเนี่ยเขายิงอีก2ลูกแล้วก็อีก10แอสซิสต์ ดังนั้นนี่คือตัวที่อาร์เซนอลจะต้องระวังนะครับรวมไปถึงอีกคนหนึ่งก็คือไบรอัน เอมเบลโม ตัวริมเส้นวัย 22 ปีชาวฝรั่งเศสที่เป็นแกนหลัก ของเบรนท์ฟอร์ดมาตลอดช่วงที่ผ่านมา ตั้งแต่ช่วงที่เล่นร่วมกับซาอิดเบนรามาออลิวัตกินส์แล้วนะครับแต่ว่าไปเพลย์ออฟพลาดเลื่อนชั้นก่อนที่วัตกินส์จะย้ายไปอยู่กับแอสตันวิลล่าเบนรามาจะย้ายไปอยู่กับเวสต์แฮม ไบรอัน เอมเบอูโมก็ยังเป็นตัวหลักแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นทีเด็ดกับอีวานโทนี่ในแนวรุกที่อาร์เซนอลจะต้องระวัง2คนนี้นะครับ นั่นคือสิ่งที่เราต้องลุ้นกันในเกมค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนสถิติการพบกันของคู่นี้เนี่ยถ้าเจอกันบนลีกสูงสุดครั้งล่าสุดย้อนไปนู่นเลยครับปี 1947 นะครับ แต่ว่าถ้าเอาเกมล่าสุดที่ใกล้เคียงกับที่เราเคยได้เห็นผ่านตากันบ้างก็ต้องเป็นเกมลีกคัพรอบ 3 นะครับเมื่อเดือนกันยายนปี 2018 อาร์เซนอลชนะไป3-1นะครับ จาก 2 ประตูของแดเนียลเบกและก็อเล็กซองลากาเซต ซึ่งเกมนี้เดี๋ยวลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไงก็เอา line up คร่าวๆมาฝากกันนะครับจะได้เห็นแนวทางกันก่อนที่จะ เริ่มต้นฤดูกาลนะครับส่วนถ้าจะไปดู preview เต็มๆเนี่ยเดี๋ยวไปดูทางไลฟ์เข้าเส้นยามเช้า 9 โมงนะครับทางเพจฟุตบอลเข้าเส้น by Got Gooner หรือว่าทางช่อง YouTube ฟุตบอลเข้าเส้น by Got Gooner ก็ได้นะครับวันนี้ Gunner News นำมาฝากกันประมาณนี้นะครับตั้งใจจะเน้นหนักเรื่องของตลาดซื้อขายนี่แหละเพราะว่ามีรายงานที่มีความน่าเชื่อถือจาก The Athletic ที่ชี้ชัดเลยครับว่าแต่ละตำแหน่งเราเล็งใครกันบ้างแล้วก็หวังว่าเราจะประสบสำเร็จด้วยดี กับช่วงที่เหลือของตลาดซื้อขายก่อนที่จะปิดตลาดเนี่ยขอให้มีมาเพิ่มอย่างน้อยสัก2คนแล้วกันอย่างน้อยมีผู้รักษาประตูมี playmaker และถ้ามีเซอร์ไพรส์กองหน้าสักคนด้วยก็คงจะน่าสนใจนะครับส่วนเกมเจอเบรนท์ฟอร์ดแมตช์แรก ร่วมเชียร์ไปด้วยกันครับหวังว่าจะมีผลการแข่งขันที่ดีแล้วกันในการออกสตาร์ทซีซั่นใหม่เริ่มต้นซีซั่นใหม่หวังว่าจะได้เห็นผลการแข่งขันที่ดีเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไปด้วยกันนะครับช่วง pre-season อาจจะมีหลายอย่างน่ากังวลแต่ขอให้คืนนี้ทุกอย่างมันปรับได้แล้วกันและเป็นไปในทางอย่างที่ควรจะเป็นโดยเฉพาะเกมรุกที่ดูจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับหวังว่า นักเตะจะสามารถเค้นฟอร์มให้ดีออกมาได้แล้วกันติดตามกันครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะเกมแรกที่มันไม่เคยง่ายนะครับรอลุ้นไปด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกด subscribe Channel YouTube Got Gooner พื้นที่ของคนรักอาร์เซนอลด้วยนะครับส่วน ตัวผมขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับรอบหน้านะครับอาร์เซนอลจงเจริญสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ